ครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเต็นท์มังกรครับน้าแอดมาซื้อรถที่เต็นท์มังกรครับไหนครับน้าอ๋อชอบคันนี้เหรอครับน้า
นี่ท่าน ที่เขาส่งคลิปให้ดู
อ๋อผม turn คันให้300,000แม่นบ่ คันนี้มัน489ก็เพิ่มอีกแสนกว่าบาท มาคันนี้บ่เอาไปไหนคือมาคันนี้
ไม่โอโต้
อ๋อออโต้
ราคาเจ้าของสูงได้
อ๋อโอเคครับเราเป็นคืออยากได้ออโต้
แม่บ้านขับไม่ได้ขับไม่ได้ให้ขับด้วย
อ๋อให้แม่บ้านขับด้วย ทำนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลดราคาให้
เอลเคยพูดให้ฟังอยู่
<laughs> โอเคเอาเดี๋ยวดูคันนี้ตีให้ 300,000แล้วกัน
ไอ้ เคลื่อนกับไอ้เปียกไอ้เปียก
ครับ
ไอ้เปียกไอ้พี่ชายแม่บ้านน่ะ
ครับอ๋อครับผม
แต่รองเท้าอ่ะ
จำได้ไหมรู้จักไหมไอ้เปียกเนี่ยเป็นเพื่อนกับแม่บ้านนะ
แต่รองเท้าอ่ะ
เออจำได้ไหมทำรองเท้าเนี่ย
สมัยก่อนอยู่หอนาฬิกา
เอออยู่หอด้วยกันจำได้ปะ
ไอ้บ่ไอ้เปียกย่างโทษทีตัวอย่างข้อมือนี่เห็นไปโทษทีอะไรเปียกอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาค่อยดำเนินร้อยตามเดี๋ยวให้คนเอารถคันนี้เอาหาเซลล์ด้วยกันครับไป เราจะพาหาเซลล์เปียกอุดรยังไงรู้จักอยู่บ่
บ่ฮู้ครับ บ่ฮู้คือกันครับ
เขาว่าตอนนี้เราย่างไปทั่วไปที่หมดเด้ เออเขาเดี๋ยวเขาค่อยเฮ็ดตามเนาะ
จะเล่นเลย
เนาะเดี๋ยวเขาค่อยย่างแล้วอีกสัก2-3 ปีเนาะ
ครับ
<laughs>